สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่ผมคิโมจังนะครับกับการตีบอสนะฮะเป็นบอสไฮด้านั่นเองนะครับใช้จูฟี่ตีบอสไฮด้านะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะจัดทีมยังไงองค์ประกอบเป็นไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นแนะนำก่อน buff กิลควรจะเป็น physical 30 นะครับเท่าที่ลองมาน่าจะดีกว่า 20-20 เพราะอะไรครับเพราะว่าทีนี้เนี่ย พอมันเป็นบอสไฮด้าเนี่ยเราใช้เดลโลนนะครับ เราจะมีสล็อตที่ไว้ใส่เดลโลนเพราะว่าเราใส่ตัวแก้คืออสุราตัวเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ buff บอสนะครับก็จะเป็น ลด damage 5เป้า 30% นะครับลด physical ได้ 20% ลด magic 20% นะฮะดังนั้นใช้จูฟี่ได้ตามปกติเลย นะครับมาดูกันก่อนจูฟี่แน่นอนฮะก็เป็น damage หลักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามันบวกจุดอ่อนแล้วก็ physical ตัวเอง 80% ด้วยนะครับดังนั้นไม่จำเป็นต้อง buff physical นะครับ ตัววันนี้นะฮะตัววันไฮด้าเนี่ยก็จะเป็นไฮด้าเป็นอสุรานะครับก็กันสถานะ paralyze นะครับคืออัมพาต6 turn นั่นเองครับแล้วก็มีล็อกหัวกลางนะซึ่งแน่นอนฮะอสุราจะต้อง set skill จุดอ่อนนะฮะรวมกับทั้งทีมให้ครบ100นะครับซึ่งเดี๋ยวมันได้บวกจากจูฟี่ด้วยนะฮะดังนั้น gem ไม่จำเป็นต้องใส่จุดอ่อนก็ได้นะครับใส่อาวุธจุดอ่อน2อันก็เพียงพอแล้วนะครับ เดลโลเนี่ยวันนี้ด้วยว่าที่มันเหลือนะครับเราใส่เดลโลมา buff เพิ่ม damage ให้ทั้งทีมได้นะฮะ 50% นะครับแล้วก็ skill ล่างของเดลโลนี่แรงอยู่แล้วนะครับผมใส่เป็นspeed 1 cri 1นะครับซึ่งใครมี speed 2ก็จะดึง turn ได้ดีกว่านะแต่ว่าโอกาสติด cri จะน้อยกว่านะครับประดับเป็น5ดาวเท่านั้นเองนะครับ ซิงเนี่ยแน่นอนเป็น damage รองแทบจะทุกวันของบอสเลยนะครับ ก็มีการ stun 6 turn นะฮะซึ่งไม่เกี่ยวแต่บวก cri rate ทั้งทีม6 30% แล้วก็ท่าล่างเนี่ย buff เหมือนเอสนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามโดนแรงขึ้นนะครับ 80% 2 turn แล้วก็ท่าบนที่ 600% นะฮะแรงน่าดูทีเดียวเชียวนะครับประดับเป็น cri damage นะครับของเนี่ยผมเล่นเป็นจุดอ่อน1 cri 1นะครับจะได้ติดง่ายๆนะฮะแล้วก็เป็นดูดเลือดนะครับ cri damage cri rate ซึ่งบอกว่าการตีบอสเนี่ยพอเราไม่ได้ใส่ speed 2ทุกตัวเนี่ยทำให้เราจะต้องลุ้นนิดนึงนะว่า turn มันจะไม่ไปไวเกินไปนะครับ ของลาเชลนี่ก็เป็น speed 2นะครับเลือด1บล็อก1นะครับใส่เป็นเลือด2ก็ได้นะฮะแล้วก็ cri damage ประดับนะเอาไปใส่เพิ่มท่าล่างนั่นเอง gem ก็เป็น gem แบบธรรมดานะฮะ ดูเรื่อง cri damage บล็อกนั่นเองนะครับก็ skill ที่ใช้ก็เป็น skill นกไฟเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มโต้ให้ทีม 50% นะฮะทำให้ เขาเรียกว่าดึง turn ได้ดีนั่นเอง นะครับ passive ผู้เล่นนะฮะ โอเค ทำไมกดเข้าไม่ได้แป๊บนึงโอเค passive ผู้เล่นผมตั้งเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็น่าจะใช้เหมือนกันนะฮะสำหรับบอสนะใครมี detail อย่างอื่นลองลงรายละเอียดไว้แล้วกันนะครับเผื่อลองใช้ได้ แล้วก็หัวเนี่ยตั้งเป็นหัวโจมนะฮะถ้าเป็นเลเวล 44 เนี่ยจะเยอะกว่าหัว โจม Awake เลเวล 40 นะครับเยอะกว่า Sniper หรือจูฟี่ Awake หรือว่ากล้าหาญ Awake นะครับอันนั้นจะได้ 140 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองตีกันเลยนะครับ ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคฮะแล้วก็มาลองตีกันเลยไปดู step กันนะฮะผมตีรอบแรกได้4ล้านกว่าๆนะดูว่ารอบนี้จะได้เยอะกว่าเดิมไหมนะ ซึ่ง4ล้านกว่าๆไม่มีอาวุธ PVE เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะฮะ มาดูกันครับ ก็เปิดนกไฟไปนะครับ แล้วก็ล็อกท่าของอสุราไปนะฮะจะได้จิ้มท่าซีกโดนหัวกลางแน่นอนนะครับ ท่านี้คือเร่ง turn นะครับ เร่ง turn หรือลมบัมไม่รู้แหละนะฮะจะทำให้ท่านั่งจูฟี่หายนะครับ ซึ่งถ้าดวงดีจริงๆมันก็ปกติมันจะออกแค่ทีเดียวนะฮะออก5นาทีแรกเนี่ย โอเคปักไปครับ เวลาจิ้มซีกไปครับ เดี๋ยวนั่งได้เลยครับครบ3 skill ปั๊บคือมันออก skill ครบ3นะเนี่ยอันนี้คือเรียบร้อยครบ3หัวนะครับ นั่งแล้วก็เปิด auto skill ไว้นะฮะมันจะได้ยิงฟรีได้1ทีเลย โดยเราไม่ต้องกดเองนะยิงเลยนะฮะเสร็จแล้วก็เล่นท่าจูฟี่บนไป โอเคฮะ ก็ต้องลุ้นพวกเดลโลนอะไรติดจุดอ่อนเยอะนะใครร่ำรวยทรัพยากรใส่ crit damage 6ดาวมันก็ได้ นะครับ แต่ว่าสำหรับเดลโลนเนี่ยมันจะได้ลงบอสก็ น่าจะเป็นวันนี้แหละนะฮะ มังกรขาวจำไม่ได้แล้วมันได้ลงหรือเปล่านะ ก็ใส่ไปก็อาจจะเปลืองไปนิดนึงนะครับผมเลยใส่แค่5ดาวไม่ต้องย้ายแล้วกัน อันนี้ถ้าซีกับเดลซีอาจจะแรงกว่านิดนึงนะครับ ในกรณีที่ของครบนะฮะ หวดไปครับ นี่สลับได้ครับโอเคใช้จูฟี่ก่อนได้เลยนะฮะต่อได้เลย ก็เดลนะ400,000 กว่าไปนะฮะอันนี้คือไม่มีอาวุธบอลนะฮะ ก็จัดแนวทางการออก skill ประมาณนี้แล้วกันนะฮะดูเป็นแนวทางกันไปนะครับ เนี่ยก็ต้องลุ้นบางช็อตไม่คีก็มีนะฮะ damage แดง1ที ถ้าติด damage คีจุดอ่อนหมดก็จะแรงหน่อย ซิกเหมือนจะแรงกว่านะฮะถ้าของเต็มกว่าราเชลนะ แต่ถ้าวน skill ดีๆเนี่ยก็น่าจะได้ใช้ครบเลยแหละ อย่างนี้น่าจะได้ออกโอเคพอดี โอเค400,000 กว่านะดอกหนึ่งนะฮะ2,400,000แล้วตอนนี้นะฮะแต่ว่า turn ไวนะฮะ turn ไป turn 2แล้วนะครับ พอ turn ไวเนี่ยแน่นอนว่ามีโอกาสจะขึ้น turn 3ไวนะฮะ แล้ว buff ไอ้ราเชลนะฮะกาซูรามมันจะหลุดนะฮะ อันนี้คือจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต้ม อย่างรอบแรกเนี่ยผม turn มันช้านะฮะ คือขึ้น turn 2ประมาณนาทีที่4แล้ว ดังนั้นเนี่ย buff มันจะไม่หลุดแน่นอน อันนี้ต้องดูด้วย ถ้า buff หลุดก็อาจจะ buff ไปนะครับ ดูว่าเวลาเหลือเยอะไหมนะฮะ โอเคฮะ ยังไม่หลุดนะ โอเคฮะ 40 กว่าวิฮะ buff ยังไม่หลุด โอเค ขออีกทีหนึ่ง ยังต่อเนื่องอยู่ครับ โอเคฮะ สวยฮะ ขึ้น4 ล้านไปนะครับ อย่างนี้ไม่ต้อง buff แล้วฮะ เพราะว่า5 นาที buff จะหายหมดอยู่ดีนะ มาแล้วฮะ ไส้แตก อันนี้แนะนำยิงท่าล่างไปเลยนะครับ เพราะว่าท่าบนนั่งเสร็จแล้วมันจะไม่ได้ออก skill ต่อนะ เพราะเดี๋ยวมัน คือบอสมันมี skill รออยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราจะโดนลบ buff อยู่ดี ติดจุดอ่อน โอเค ถ้าติดจุดอ่อนจะเข้าหัวกลางโดยไม่ต้องพึ่ง buff อสุรานะ โอเค เรียบร้อยฮะ ประมาณ4 ล้าน 1กว่าๆนะครับ อันนี้คือโดนทุกหัว โดนหัวแล้วหน่อย โอเค คือเอาติดชัวร์ เรียบร้อยขนาดบล็อกนะฮะ ดอกละแสนกว่า ก็รอบนี้ได้4,170,000นะครับ ไปดูคร่าวๆกันนะฮะ รอบก่อนเนี่ยได้4,290,000นะครับ ก็ step การตีประมาณนี้นะฮะ ยังไงถ้าสงสัยเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะฮะ ยังไงก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ประโยชน์กันไปเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วเจอกันครับผมกับคลิปหน้านะ ถูกใจฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ เจอครับผม สวัสดีครับ